เศษทักษิณารัถย์สายใต้ขบวนที่สามหนึ่งกรุงเทพปลายทางหาดใหญ่จะเข้าเทียบ ดูตั๋วดูเลขที่นั่งดูป้ายข้างรถนั่งตามหมายเลขตั๋วระบุไว้ด้วยนะครับ มาส่งญาติอย่าขึ้นไปส่งบนรถลงไม่ทันอาจจะได้รับอันตรายได้
อ่ามาแล้วนะครับผม ทักษิณารัถย์นะฮะ
สัมภาระสิ่งของอย่าหลงลืมตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนจะขึ้นรถ
หัวรถจักรเป็นฮิตาชินะครับผม อ่า สี่ห้าหนึ่งหกหรือเปล่านะฮะ อ่า ใช่ฮะ สี่ห้าหนึ่งหกนะครับผม
โปรดทราบ ที่ชุมทางบางซื่อ คันที่หกที่แปดบริเวณห้องประชาสัมพันธ์หกและแปด คันที่สองถึงห้าให้เดินไปตอนหน้าถึงหน้าห้องสินค้า รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่งกรุงเทพปลายทางหาดใหญ่ ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนที่สามหนึ่งกรุงเทพหาดใหญ่ออกจากบางซื่อหยุดรับผู้โดยสารบางบำรุต่อไปนะครับ มาส่งญาติอย่าขึ้นไปส่งบนรถลงไม่ทันอาจจะได้รับอันตรายได้ สิ่งของและสัมภาระอย่าหลงลืมตรวจสอบให้เรียบร้อย
อ่าครับผม ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลือด้านหลังนะครับผม
เหลือเพียงเวลาเล็กน้อยรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์สายใต้ขบวนที่สามหนึ่ง สามหนึ่งกรุงเทพหาดใหญ่จะออกจากบางซื่อแล้วนะครับ ตรวจสอบตั๋วให้เรียบร้อยไม่เข้าใจตั๋วสอบถามเจ้าหน้าที่
โอเคครับ
รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์สามหนึ่งกรุงเทพหาดใหญ่ออกจากบางซื่อแล้วหยุดรับผู้โดยสารบางบำรุต่อไปนะครับ
อ่า ออกแล้วนะครับผม สถานีต่อไปบางบำรุครับ ก็ขบวนนี้ยังไม่ขายอาหารบนขบวนรถนะครับผม เช่นเคยนะฮะ อ่า ตู้สุดท้ายนะครับ ชั้นหนึ่งนะ วี ไอ พี ไปแล้ว